สวัสดีครับ นี่ เห็นนี่คือต้นทุเรียนนะครับ ที่เราทำการ ทาบต้นนะครับ ทาบต้น เราซื้อต้นพันธุ์มานะครับ นี่ก็ต้นนี้ก็100 กว่าบาท นะครับมาทาบต้น ซึ่งต้นนี้เราเพาะเม็ดไว้เป็นทุเรียน บ้านนะครับ ประมาณ2 ปีนะครับต้นนี้2 ปี อันนี้ซื้อมาทาบนะเราเป็นมือสมัครเล่นนะครับ ไม่ใช่เป็นมืออาชีพ เราก็ทาบไว้อยู่ 4-5 ต้นนะครับ นี่ต้นหนึ่ง ต้นหนึ่งแล้วก็นู่นหนึ่งต้นนะปลูกไว้ มาดูว่าหลังจากที่เราทาบแล้วมันติดลักษณะการติดเป็นอย่างไร นี่ครับ ดูกิ่งดู ต้น ไอ้ที่มันติดเนี่ยนะครับ มันจะต้นใหญ่มันจะใหญ่นะครับเนี่ยใหญ่ เห็นไหม อันนี้ข้างล่าง ดูนิ้ว เห็นไหมครับ อันนี้เป็นไงครับ เท่านิ้วเลย นี่ติดแล้วนี่คือลักษณะติดแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาควั่นตรงนี้ นะมาควั่น ตัดท่อน้ำเลี้ยง นะครับ นี่ดูลักษณะ ดูการแตกยอด เห็นไหมครับ แตกยอดดีมาก เป็นทุเรียนหมอนทองนะครับ ที่เราทาบต้น ต้นต่อ ส่วนต้นนี้มูซันคิงนะครับต้นนี้ นี่ก็ติดแล้วเหมือนกัน ใหญ่แล้วเห็นไหมครับ มูซันคิง นี่ ส่วนตัวนี้ น่าจะเป็นหลงลับแลนะครับนี่ติด เริ่มติด เราก็จะมาควานตรงนี้ตัด กำลังแตกยอด กำลังแตกยอด นะมาติดตาม ต่อไปนะครับว่า เป็นอย่างไรเอาดู นี่ครับ ตัดยอดแล้ว นี่ครับตัดยอดแล้วอันนี้ ต้นตอที่มันแตกขึ้นมาใหม่เราก็จะหักทิ้ง นะครับ อย่างนั้นเขาก็จะมาเลี้ยงต้นนี้เห็นไหมครับ ทิ้ง ดูชัดๆนะครับต้นมันจะใหญ่ ครับสวัสดีครับ